สดีครับสวัสดีครับมาอีกรอบแล้วเอ้นี่ฮะนี่ฮะเมื่อกี้ว่าจะถ่ายตอนช้อปปิ้งด้วยแต่ติดที่ว่าเขินเพราะว่าข้าวขาแม่้าเยอะมากให้ถ่ายว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนให้ถ่ายนี่ฮาวฮัลโหลคือที่แรกเราจะไปร้านไมนิวใช่ไหมครับแล้ว ปิดปิดหมดว่าวันจันทร์เขาปิดเราก็เลยว่าจะพาพี่ๆน้องๆเนี่ยไปที่วัดโพเพื่อไปทำบุญให้จิตใจปลอดโปรววมถึงไปดูพระนอนเผื่อว่า,าพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศอาจจะได้เห็นเราก็ได้ให้เขาดูสิ่งที่สวยงามของประเทศไทยแต่วัดโพก็ปิดครับพลาด ผมก็เลยโอ้ยตาแล้วปิดหมดเลยวันนี้ปิดหมดเลยสวัสดีครั้งครับแป๊บนึงนะปิดเออได้เลยครับโอเคก็เลยพามาที่นี่ครับใกล้ๆพามาช้อปปิง้งซึ่งตอนนี้ช้อปปิ้งเสร็จแล้วช้อปปิ้งแต่ของโปรดอันนี้ยำผักไม่อ้วนอันนี้เป็นข้าวข้าวเหนียวมือไม่กินตอนเช้ากอดออกกำลังกายได้อยู่ ตัวนี้ซื้อเก็บไว้เนี่ยไปฝากฝากยามที่คอนโดส่วนเจ้านี่อ่ะของโปรดของโปรดยังใครเคยกินบ้างไหมครับเนี่ยใครเคยกินบ้างไหมไอ้ไอ้ไอ้ลูกอมต่างๆไอซิ่งเคยกินกดหนึ่งให้ผมหน่อยพี่โปไม่ไม่ได้มาด้วยครับวันนี้พี่โปไม่ได้มา วันนี้พี่มากับผู้ช่วยคนหนึ่งครับแต่ให้เขาไปจัดการเรื่องของและส่งนะแล้วก็เวบ็บทำพระกิจนำเที่ยวต่อแล้วก็เซ็งครับวันนี้ที่ที่จะไปปิดเกือบหมด <c oughs> <c oughs> ก็เลยพามาที่ที่คิดว่าไม่น่าจะปิดที่ที่ไม่น่าจะปิดก็เลยนี่ครับช้อปปิ้งของเป็นสเสบียง จริงๆช่วงนี้พยายามพยายามควบคุมไม่ให้น้ำหนักเยอะเกินสัดส,ส่วนเยอะเกินก็เลยซื้อเป็งของที่สามารถจะเก็บไปได้หลายวันแล้วค่อยๆทยอยกินแต่ไอ้เจ้านี่อดไม่ไหวจริงๆไอ้น้ำตไอซิ่งเป็นมเม็ดๆชอบมากโดยเฉพาะไอ้เม็ดสีเขียวแคนตารูปชอบมากมเรี้ๆนะครับเวลาเป็นคนต่างสังหวัดเนาะคนการินธุ์แม่ก็จะมาที่กรุงเทพมาที่แถวสำเพงแถว ส่วนๆที่ผมอยู่ตอนนี้แหละเพื่อมา,มาติดต่อมาดิวกับร้านค้าแล้วเอาของไปขายที่ห้างที่ต่างจังหวัดเมื่อเมื่อเมื่อสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอะไรอย่างนี้นครับแล้วเขาจะติดเจ้านี้ไปให้ผมผมก็จชอบกินมากเกเ็็ๆแล้วก็ทุกวันนี้เวลาเห็นก็จะทำให้เรารู้สึกนึกถึงสมัยเราเด็กๆเมื่อกี้เดินผ่านก็เลยซื้อมาอีกเนาะ ก็ตอนนี้อยากจะพามาดูที่ที่หนึ่งที่คิดว่าผมเชื่อว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นตของคนในในไลฟ์ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้อาจจะไม่เคยที่จะมาที่นี่ฉเฉลยเลยนะเนาะไอเดี๋ยวกนะ่อนให้ทายก่อนดีกว่าทายก่อนดีบกว,ว่าตอนนี้เรอยู่ที่ไหนให้ทายให้ทายลองทายหน่อย ไดไหมครับฮัลโหลอา้าวไม่รู้วะใช่ครับตอนน,ตอนนี้ผมอยู่ที่ทีโอสยามครับแสดงว่าหลายๆคนเคยมามาช้อปปิง้งแล้วก็พามาดูโซนนี้อ่าผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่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 เคยมาน่าเสียดายที่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเ,เพราะว่า ถ้ามาโซนนี้จะเป็นอีก,อกโซนโซนหนึ่งที่ทําให้รู้สึกอิ่มเอมในใจอีกทีหนึ่งมันจะทําให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ยังสดชื่นเบิกบานได้เสมอเบิกบานในแบบวัยที่เขาเป็นทําให้เรานึกถึงเออถ้าเราแก่ไปในอนาคตรเราจะเราจะยังสดชื่นเบิกบานเหมือนป้าๆลุงๆคุณตา ทมาที่แถวนี้หรือเปล่าจริงๆมันคือโซนคาโอเกะของบีโอสยามนะนี่ทางไปเที่ยวไม่เคยไลฟ์แล้วเดินอย่างนี้นะครับแต่ว่าลองดูนี่ทีโอสยามครับนี่สังเกตไหมพิ้วลมคาโอเกะอันนี้อาจจะดูแลกลับด้านนะไม่เคียวพิ้วลมคาโอเกะสองร้านคาโอเกะั้งนั้นเลยครับโซนนี้ ถ้าอยู่ในสภาวะปกติเนี่ยจะมีคุณตาอมมาม่ากงเนียร้องเพลงแทบทุกร้านเลยครับแล้วก็บางท่านอาจจะดื่มบ้างบางท่านก็ไม่ดื่มไม่ร้องนั่งเฉยๆแล้วก็นั่งเฉยๆเลยอะบางท่านก็นั่งคุยไม่ฟังเพลงที่เ,เพื่อนร้องซึ่งมันจริงมันเป็นบรรยากาศท,ที่ดีเป็นเหมือนสมาคมของ,ของคนสูงวัย เดี๋ยวพอเราพามันไลฟ์ที่นี่เดี๋ยวเอาอีกแล้วแหละแต่ก็มีคนเซลล์เราว่าลุงไม้ตาไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าที่ที่เนี้ยมันเป็นที่ที่ทําให้ผมรู้สึกอิ่มเอมที่ที่หนึ่งต้องบอกว่าสมัยเด็กๆผมจะมาที่นี่มาที่ดีโอสยามมาซื้อของเป็นประจาเพราะว่ามันมันมันจะมีของมันเน่ครับกระจุกกระจิบเต็มไปหมดรวมไปถึงเอ่อพวกร้านปืน เราก็ชอบมาดูมีร้านพวกผ้าไหมอะไรเงี้ยบางทีแม่แม่เข้ามาจากต่างถามัดเขาชอบมาดูและที่สําคัญมันจะมีที่ที่หนึ่งที่ที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงไม่รู้จักผมแผนกล้องมาให้ดูเนี่ยครับเป็นห้างแห่งแรกในประเทศไทยที่เปิด เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในประเทศไทยต้องบอกก่อนว่าที่บ้านผมทำห้างสรรพสินค้าก็เลยจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับห้างหรือการค้าขายนะครับคือส่วนตัวแล้วและนี่คือห้างแห่งแรกในประเทศไทยซึ่งซึ่งยังเปิดบริการอยู่นะแต่ว่าวันนี้เขาปิดเพราะว่าอาจจะปิดไว้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เจ๊งนะยังไม่เจ๊งไม่เจ๊งเนี่ยครับห้างในติงเกลเออใช่ครับห้างในติงเกล แสดงว่าพี่ที่คอมเมนต์เคยดูอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่แดนมารุค่ะในติงเกลค่ะจริงๆว่าจะพาเข้าไปดูในติงเกลด้วยเพราะว่ามันจะมีความโอแฟชั่นสุดๆแล้วทำให้เราได้ย้อนยุคไปในช่วงแบบสามสี่ห้าสิบปีที่แล้วซึ่งของในไอติงเกลเองจริงๆแล้วเขาก็ดูว่าของที่ขายก็ไม่ได้ เป็นของโบราณหรือเป็นของที่อุปโภคบริโภคหรือ FMCG เนี่ยที่ที่แทบแทบจะเอาตรงๆคิวดว่าคงได้กำไรไม่เยอะแต่เหมือนเขารักษาไว้เพื่อเป็นสตรอรี่ของห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยแล้วก็เป็นสตรอรี่ของเจ้าของเองที่เขาก็คงมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้สร้างมาแล้วมันยังคงอยู่อะไรเงี้ยครับโอเค แต่ก็ยังอยากทําบุญอยู่นะต่อต่อให้ร้านไวนิวจะล่มหรือวัดโพจะล่มก็ตามแต่ผมคิดว่าที่สุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปทําบุญดีกว่าเพราะว่าชั่วลหลังๆมาเวลาไปทําบุญจะเป็นการทําบุญแบบวิ่งเข้าไปไหว้พระถวายอะไรก็ตามแล้วก็ออกมาไม่ได้พาโซเชียลเข้าไปดูในโลกที่ผม ก็ไปโดยเฉพาะสมัยเด็กๆที่ไปบ่อยมากวัดจะไปถวายสังฆทานทุกอาทิตย์หรืออาทิตย์ละสองสาครั้งสมัยก่อนนะแต่โตขึ้นมาอาจารย์นานทีสามสี่ห้าทิครั้งหนึ่งวันนี้คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเดี๋ยวจะพาไปดูคม่ใช่พาไปดูพาไปทําบุญแบบง่ายๆบบนะครับเพื่อชําระล้างให้จิตใจมันสงบขึ้นสักหน่อยเนาะ โอเคแล้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อไปครับอึ๊บครับนะก,กดติดเลย